พ่อค้าแม่ค้าสินค้าออนไลน์ไม่ติดป้ายแสดงราคาที่ชัดเจน ผิดกฎหมายมีโทษปรับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการค้าขายของออนไลน์ทาง Facebook Instagram หรือในโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่ไม่ยอมบอกราคาให้ชัดเจน พอลูกค้าถามว่าราคาเท่าไหร่ก็ตอบว่าขออนุญาต inbox นะคะ ขออนุญาต inbox นะครับ อันนี้ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายชัดเจนของกรมการค้าภายในเลยทีเดียวนะคะ ใครที่เจอเรื่องราวแบบนี้ก็สามารถที่จะร้องเรียนได้นะคะ ผ่านสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ซึ่งทุกวันนี้ก็มีการร้องเรียนกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ แต่ก็ยังพบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ทำผิดกฎหมายอยู่ ดังนั้นนะคะจึงมีข้อเสนอมาให้ยังผู้ที่แจ้งเบาะแส หากท่านเจอพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนไหนที่ไม่ยอมแสดงราคาสินค้าที่ชัดเจน ไม่มีราคาบอกนะคะ หรือว่าลูกค้าถามไปแล้วเนี่ยก็มาแจ้งบอกว่าขออนุญาต inbox แบบนี้นะคะ ถือว่ามีความผิดค่ะ ผู้ที่แจ้งเบาะแสพ่อค้าแม่ค้าที่ทำผิดแบบนี้นะคะ คุณจะได้ค่านำจับถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ แหม เหมือนการชี้ช่องทางรวยยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสต่างๆสำหรับผู้ที่กระทำความผิดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของเองนะคะ ก็ต้องแสดงเจตนาที่ดีกับลูกค้าด้วยนะคะ แสดงราคาให้ชัดเจนเลย เขาจะได้ตัดสินใจได้เลยว่าสินค้าที่เขากำลังสนใจอยู่นั้นเนี่ย เขาจะซื้อไหม ราคาสูงไป หรือว่าราคากำลังดีอยู่แล้วนะคะ เป็นตัวที่จะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจให้เขาซื้อได้อย่างมั่นใจ การที่คุณไม่บอกราคาสินค้าเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าคุณแบบมีลับลมคมในนะ ต้องให้ inbox เข้าไปกลายเป็นว่าไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนบุคคลของลูกค้าอีกต่างหากด้วยทางด้านของกรมการค้าภายในเองเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าสิ่งที่จะสามารถแสดงให้เห็นถึงในเรื่องของการส่งเบาะแสสำหรับผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือ หนึ่ง แคปหลักฐานต่างๆนะคะ ว่าร้านนี้เนี่ยไม่มีการแสดงราคาสินค้า จากนั้นนะคะ แคปข้อความใน inbox ที่เวลาเราเข้าไป inbox ถามราคาแล้วเขาก็ตอบกลับมานะคะ และที่สำคัญถ้ามีเลขบัญชีธนาคารที่ใช้ในการโอนเงินซื้อขายสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าคนนั้นแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะเอาผิด พ่อค้าแม่ค้าผู้ที่ไม่แสดงราคาสินค้าได้อย่างชัดเจนด้วย ก็เอาเป็นว่านะคะขายของยังไงก็ต้องแสดงความซื่อสัตย์จริงใจเนาะ ใส่ราคาสินค้ากันเข้าไปด้วย เพื่อที่จะทำให้ลูกค้า สามารถตัดสินใจสินค้าได้ อย่าไม่ต้องไปหมกเม็ด ไม่ต้องไปปิดบังซ่อนเร้นในทั้งสิ้นนะคะ เราค้าขายด้วยความสุจริตใจดังนั้น ราคาใส่ไปเถอะไม่ใช่เรื่องยาก ดีกว่าต้องไปรับโทษปรับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ฝากตรงนี้ด้วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเล่าข่าวชาวบ้านด้วยนะคะ แล้วเราจะมาเกาะติดข่าวดีๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนกันค่ะ